สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นของเล่นสำหรับเด็กนะคะ
โจลินจะเล่นซะแล้ว
อาจจะ เล่นโชว์เลยค่ะ
อ๋อมีเสียงด้วย
ใช่ค่ะมีเสียงด้วยค่ะ
<laughs>
เด็กชอบมากเลยค่ะ เต้นกระตึงลึงจึงจึงจึงแต่ละลึงจึง
โอ้ยสนุกเกิน
เด็กชอบมากเลยค่ะ
สาธิตการเล่นหันตัวไปทางนู้นดีกว่า
นี่นะคะ
มันจะเป็นตัวโยก
มันจะมีตัวโยกนะคะ
ให้ลิงเต้นได้
แล้วก็เย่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 
แล้วอันนี้ค่ะอันนี้เล่นไง
นี่นะคะ
โอ้
สามารถสลับได้สองนี้ค่ะ แล้วก็มีแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ
โจลินก็จะเล่น
ลาเดี๋ยวยังแป๊บนึงนะคะ ให้น้องลองเล่น ให้น้องเล่นก่อนนะคะพอดีน้องยังเล่น
โอ้ย
โจลินมาแนะนำสินค้าของเล่นตัวนี้นะคะ โจลินใช้แล้วชอบมากเลยค่ะ
อ่า
โจลินสนุกกับการเล่นที่สุดในโลกเลยค่ะ โจลินอยากจะสนุกกับอันนี้ไปตลอดเลย โจลินเพิ่งจะได้ขายสินค้าครั้งแรก โอเค
อ่ะเอามีแบบว่า
วัน
ไม่ต้องเป็นเพลงก็ได้ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
ก็ใช้กดเอาใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่ แบบไม่ต้องเป็นเพลงก็ได้ แต่ว่าขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะ